สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับซีรีส์ Material Farming กันอีกแล้วนะคะ มาเตรียมของอัพตัวละครคุณฟูสวน แล้วก็อัพอาวุธประจำตัว 5 ดาวของคุณฟูสวนด้วยนะคะ และอัพตัวละคร 4 ดาวอย่างน้อง Lynx ด้วยค่ะ ก็มาเริ่มกันที่คุณฟูสวนในการอัพตัวละครถึงเวล 80 และอัพ trace เต็มด้วยค่ะ ของ drop จาก monster หาฟาร์มได้ที่เซียนโจโลฟูค่ะ trace ก็ใช้เป็นรูปโล่นะคะ บอสโลกฟาร์มได้จากบอสลิงที่เพิ่งเข้าใน patch 1.3 ค่ะ ของบอสรายสัปดาห์ที่เอาไว้อัพ trace drop มาจากแฟนทีเรียค่ะ ลูกแก้ว 8 อัน เงินเครดิต 3,887,800 เครดิตค่ะ ใช้สมุดม่วงอัพถึงเวล 80 ใช้ 290 เล่มเลยนะคะ ต่อมาเป็นอาวุธประจำตัวของคุณฟูสวน 5 ดาวนะคะ ก็ใช้ของอย่างเดียวกันกับอัพตัวละครคุณฟูสวนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น trace อนุรักษ์รูปโล่ของ drop จาก monster นะคะ ใช้เงินเครดิต 883,000 เครดิตค่ะ ใช้แบตเตอรี่ม่วงที่ 166 อันอัพอาวุธถึงเวล 80 นะคะ ต่อไปเป็นน้อง Lynx ตัวละคร 4 ดาวนะคะ ก็ใช้ของตามภาพเลยนะคะ อัพถึงเวล 80 และ trace เต็มด้วยค่ะ ของ drop จาก monster หาได้จาก monster ใน Herta Space Station เบลบอกเซียนโจโลฟูก็ 3 ดาวเลยนะคะ trace ก็เป็น trace จากสายเฟื่องฟูนะคะ ของ drop จากบอสลิงใช้ 50 อันค่ะแฟนทีเรียใช้ 12 อัน ลูกแก้วใช้ 5 ลูกค่ะ เงินเครดิตใช้ 3,226,200 เครดิตค่ะ สมุดม่วงใช้ 290 เล่มเหมือนตัวละคร 5 ดาวเลยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงมาจาก HoYoWiki นะคะ starrailstation.com hsr.honeyhunterworld.com ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในซีรีส์ Material Farming ตัวละครตัวต่อไปนะคะ ช่องเรามี playlist แล้วนะคะ ทางซีรีส์ Material Farming กาชา ความสำเร็จลับนะคะ ก็สามารถไปตามย้อนดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โชคดีในการฟาร์มและการกดกาชานะคะ บ๊ายบายค่ะ